กำลังแบกขึ้นรถ ผู้หญิงก็จะช่วยกันเก็บนะ ได้แล้วสองรถตุ๊ก นี่นะครับ แบกขึ้นรถไถ <laughs> มาค่ะ มาเก็บหัวมันนะคะ FC
กำไรเร็วขนาดนี้
ไปเก็บหัวมันใส่แล้วผู้
เดือนมกรา
มาเก็บหัวมันนะ
เดือน 5 แล้วเฮาเลยนั่นเลยดูสู
เดือน 5 นะนำแกงบัก
ขนาดเดือนนึงยังส่ำนี้เลย
แล้วถ้าคนเดือนไม่น่าแล้วอะ
ตัวนั้นน่ะ นี่นี่ ลงน้ำแข็งไว้
เออ พี่ก็ได้ได้เฮ้ย เฮามีเห็น
ยางมาสอง
อืม
โนดมันให้มันกิน เขาจะว่า
ก็เหลือเป็นโนดแล้ว
มัน
<laughs> พอดีอุ่นติ พอดีแล้วเขายังเป็นอันนี้ก็ปูมันติ ไป ไป
ยกได้บ่
ยกได้สองคน ถ้ามันไม่ได้หนัก แบกเข่งมันขึ้นรถ เพราะว่านี่จะเป็นสองคันแล้วเนาะ เมื่อเช้านี่ก็ไปแล้วสอง ใส่รถตุ๊กๆ
มันปูแล้วมันจอดในเขาได้เสียดายละมัน
เดี๋ยวมันย่านแมวได้ขอนเนาะ
ว่าแดดเท่านี้ละปูสักไข่
โอ้ย รถนี้ได้ค้อนซะ
ไข่ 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 คักคัก
มันไม่คือกันปูยางสมัยนั้นเลยเฮ้ย
นี่ก็เอาเสื้อเบิดแล้วเนาะโหย เก็บหัวมันใส่เข่ง
ยูทูบนะถ่ายเป็นชั่วโมงก็ได้เนาะ
เออ
คือคนทางนี่ไล่สดได้เนาะ พอถ่ายเฟซผัดบ่พอฮอด2 นาที
ถ้ามันก็เห็น มันแดดหลายมันก็ลุอันนี้ได้ มันแดดหลายมันก็เครื่องร้อนมันก็
แต่เฮาเว้าที่เขาอยู่บ่
เนี่ยแหละ เขานั่นแล้ว <laughs> เขาก็เห็นเบิดนั่นแหล้วเฮาเฮ็ด
โอ้ เอา YouTube ก็ขอถ่ายไล่สดได้ยืดยาวจนจบเรื่อง
ไล่สดนะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้ไล่สดนะ
นั่นล่ะ บ่เขาเฟซผัด
บ่เป็นหยัง
มีพอฮอด นาทีเบิดอะ
คลิปสั้นมันก็น้อย
แม่อีบุ้งว่าแดดกำลังอุ่นนะ เก็บหัวมันเก็บหัวมัน
ไปทางเลิกเฮ้ยเห่า
ไปนี่เลย บอกมานี่เลย หมาเอ้ยสบายนี่มึงนะ
ใช่มาอ้วนนี่นะ
อีหมอ อีกาแฟนะโอนเห็นไหมอีหมอ
<laughs> อันนี้ก็โอนอยู่เนาะ
โอนนะเออ
โอ้
โอนนั่นละค่อยระบอกมันโถงผง
ใส่รถตุ๊ก
8 ที่ 9แห้งฮ้อนกว่านี้
อันนี้ละ8นะเฮ้ย
คนเยอะอยู่นะคะมา
มื้อนี้รับมือนี้ละ8นะ
เอาแรงนะคะลงแขกกันนะ
อื่นละ 9
ลงแขกลงค่อยนี่แล้วค่อยว่าพิษ
นี่แหละ8นะ
นี่นะคะผู้คนก็มา รถตุ๊กๆนะคะใส่รถตุ๊กนะคะช่วยกันเก็บเมื่อเช้าก็พากันไถ
เราเอาลบหลังมาอยู่บ่เฮ้ยคือว่าเราเอาลงไปพุ้น
แล้วก็เก็บนะคะผู้หญิงก็จะตัดหัวตอนนี้ก็ช่วยกันเก็บ ไปทางพุ้นบอกเฮากะ
หนาว
ไปซะ
หนาว
นะคะ
หนาวยังไม่หมด
เราก็กำลัง
มาฮอดเฮือนยังหมอยอยู่
เก็บหัวมันเก็บหัวมัน เดี๋ยวกำลังนะคะ
โอ้มามุงลาด
เลย
เห็นก็พอซ้อนนะเห็นได้ว่าเห็น
แบกขึ้นรถ ช่วยกันเยอะเนาะ
งัวไปหิว
นี่นะคะ ยกขึ้น นี่นะคะผู้ชายก็จะช่วยกันยก
หญ้าบ่อะไรให้มัน
มาใส่
ไปมันแถวนั้นบ่
นี่จะมีอีกหนึ่งคันนะคะ
งัวค่อยน่ะ
ก็สบายนะตอนนี้มันไม่ได้สูงนะคะรถตุ๊กจะ
ค่อยแล้วจักคนละสมผสมจักละ
พอได้อยู่ แต่ถ้าขึ้นรถตอนนั้นนะคะ เป็นรถ6 ล้อ 10 ล้อนะคะ มันก็จะสูงนะคะ ตอนนี้ก็พัฒนานะคะให้ใส่รถ รถตุ๊กๆรถไถ สบาย
งูเจ้ากระไดบ่หรืองูเจ้างัวข่อยตัวนึง
ผู้หญิงก็ช่วยกันเก็บนะคะ ผู้ชายก็จะช่วยกันแบกนะคะ
ปลามันธรรมดา ปลามันธรรมดานี่แล้ว
ยกขึ้นรถตุ๊กนะ อ้าวถอยมาแล้วบอก นะคะ มันสำปะหลัง ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะช่องเจ้ย จำปาดง ตอนนี้เราก็มา เก็บมันสำปะหลัง อยู่ด้วยกัน
หางไก่ดูไหล
โอ้ว่าจะนะคะมันยังเหลือเยอะอยู่เนาะมัน ขอบคุณมากมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ย จำปาดงด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ